เพื่อนๆคงจะรู้จักกับ Apple กันใช่ไหมครับ หนึ่งในบริษัทเทคโนโลยีที่มักจะผลิตของที่แบบโฉบเฉี่ยวออกมาให้ชาวโลกเนี่ยได้อึ้งกันทุกครั้งไป แต่รู้หรือไม่ครับว่าเบื้องหลังความสำเร็จหลายๆอย่างของ Apple เนี่ยมันก็มีความ dark แฝงอยู่แบบคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวนะ ตั้งแต่ตัวของผลิตภัณฑ์เองจนกระทั่งถึงดราม่าชีวิต Steve Jobs เนี่ย ซึ่งประวัติศาสตร์ที่ไม่มีสอนกันในห้องเรียนแบบนี้นะครับ รายการแค่อยากเล่าของแอดมินเพจ FNDiary เนี่ย ก็จะเอามาเล่ากันให้เพื่อนๆได้ enjoy กันอีกเช่นเคย แล้วเราก็ไปฟังกันเลยดีกว่าครับ อันดับ 5 เบื้องหลังชีวิตอันแสนดราม่าของ Steve Jobs บุคคลที่มีความสำเร็จหลายๆคนของโลกนี้นะครับ เขาก็ไม่ได้มีต้นทุนชีวิตอะไรที่ดีมากไปกว่าเราหลายๆคนหรอกนะ บางคนนี่ถึงกับแย่กว่าเราด้วยซ้ำ อย่างเช่น Steve Jobs เองครับ เขาก็เป็นหนึ่งในคนนั้นนะ คือเพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าพ่อแม่เขาเนี่ยเป็นใคร หลายๆคนอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนอเมริกันแท้ๆนะครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ย Steve Jobs นะครับเขาเป็นลูกชายของชาวอพยพจากซีเรียคนหนึ่งที่ชื่อว่าอับดุลฟาดะโจนจันดาลี ซึ่งก็ลี้ภัยมาลงยังอเมริกานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปพบรักกับแม่สาวนางหนึ่งที่มีชื่อว่าโจอันนาครับ ซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นลูกครึ่งเยอรมันกับสวิตเซอร์แลนด์ จนกระทั่งต่อมานะครับทั้งคู่เนี่ยก็มีพยานรักออกมานั่นก็คือ Steve Jobs นั่นเอง แต่ปัญหาก็คือในช่วงเวลาที่ทั้งคู่เนี่ยมีจ็อบส์ออกมานะครับพวกเขาเนี่ยก็ดันยังเรียนไม่จบนะสิฮะบวกกับทางครอบครัวของฝ่ายหญิงเนี่ยก็ไม่ค่อยจะชอบฝ่ายชายซะด้วย สุดท้ายนะครับเขาก็เลยต้องทิ้ง Steve Jobs เนี่ยให้เป็นเด็กกำพร้าไป ซึ่งต่อมาก็มีสองสามีภรรยาตระกูลจ็อบส์เข้ามารับเลี้ยงเขาครับ นั่นแหละครับก็เลยทำให้เฮียสตีฟของเรานะครับได้นามสกุลนี้ไป แต่สองสามีภรรยาคู่นี้นะครับก็ไม่ใช่คนที่เรียนเก่งอะไรนะ ทั้งสองเนี่ยไม่ได้จบมหาลัยด้วยซ้ำซึ่งก็เป็นการแสดงให้เห็นนะครับว่าคนเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จอะไรก็ไม่จำเป็นจะต้องมีต้นทุนชีวิตที่ดีหรอกตราบใดที่เรามีความพยายามและก็สมองนั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนจะมาถึงจุดๆนี้เองเนี่ยเฮียจ็อบส์นะครับเขาก็เจอเรื่องดราม่าอะไรมาหลาย ๆ อย่าง ตั้งแต่การโดนไล่ออกจากบริษัทของตัวเองจนกระทั่งมีปัญหากับภรรยาแล้วก็ลูกสาว คือเขาจะมีลูกสาวคนหนึ่งนะครับชื่อว่าลิซ่าคนละคนกับแบ็คพิงค์นะห้ามเล่นมุกเด็ดขาด ก็นั่นแหละครับก็มีดราม่าตบตีกันไป อันดับ 4 Steve Jobs เป็นคนที่หัวร้อน หลาย ๆ คนที่รู้จักกับ Steve Jobs เพียงแค่ได้เห็นภาพของเขานะครับก็อาจจะมองว่าเขาเป็นผู้ชายที่มีความสุขุมนุ่มลึก แต่รู้หรือไม่ครับว่าเขาก็มีข้อเสียหลายอย่างกับการที่เป็นคนหัวร้อนอย่างเดียว แล้วก็ไม่ใช่หัวร้อนธรรมดานะ หัวร้อนมาก บางทีนี่ก็ถึงกับออกอาการเหวี่ยงในงานตอนที่เขากำลัง presentation product ของเขาอยู่เลยทีเดียว ซึ่งถ้าใครได้ทำงานกับเขาเลยเนี่ยก็ต้องขอบอกว่ามันจะเป็นอารมณ์ที่กดดันมากนะครับ มีเรื่องเล่าครั้งหนึ่งตอนที่เขาให้คนได้ไปออกแบบ iPod มาใหม่ๆเนี่ยเฮียจ็อบส์นะครับเขาก็ได้ให้โจทย์ว่ามันจะต้องเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีลักษณะเล็กๆไอคนออกแบบก็ไปเอาออกแบบมาครับเล็กที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ครับแต่พอมานำเสนอเนี่ยเฮียจ็อบก็แบบทำหน้าหงุดหงิดจิ๊บจับไม่พอใจบอกว่ามันใหญ่เกินไป คนออกแบบครับก็เลยโวยวายบอกว่าใหญ่อะไรเหรอเฮียก็เนี่ยทำเล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วเฮียจ็อบนะครับก็หยิบ iPod ที่คนนั้นเนี่ยได้ออกแบบมา แล้วก็เดินไปที่ตู้ปลาครับเสร็จแล้วก็หยอดมันลงไปในตู้ปลานั่นเลยตุ้ม พอ iPod มันตกลงไปแล้วนะครับมันก็มีฟองน้ำปุ๊ดออกมา เฮียจ็อบก็เลยบอกเนี่ยเห็นไหมฟองอากาศแสดงว่าข้างในนี้เนี่ยยังมีที่เหลืออยู่มันยังทำให้เล็กลงได้อีกกลับไปทำมาใหม่ไอคนออกแบบนะครับก็ถึงกับงืดเลยต้องคว้า iPod นี้เนี่ยแล้วก็กลับออกไปออกแบบมาใหม่ก็เป็นตัวอย่างการทำงานในสภาพกดดันกับเฮีย Steve Jobs นะฮะแต่มันก็ทำให้เรามีผลิตภัณฑ์ที่โฉบเฉี่ยวนำสมัยออกมานะครับนอกจากการทำงานกับคนนะครับเฮีย Steve Jobs เนี่ยก็ค่อนข้างโหดกับคนในครอบครัวเขาด้วยจำได้ไหมลูกสาวที่แอดบอกไปเมื่อตะกี้ฮะที่ชื่อว่าลิซ่าน่ะลูกสาวคนนี้นะครับก็เป็นลูกสาวที่เฮียจ็อบเนี่ยไม่ได้ยอมรับเลยว่าเป็นลูกสาวของเฮียถึงแม้ว่าในศาลนะครับก็จะมีคดีตัดสินแล้วว่าสั่งให้เฮียจ็อบเนี่ยออกตังค์ให้ลูกคนนี้ไปตรวจ DNA แล้วว่าลูกคนนี้เนี่ยเป็นลูกของเฮียจ็อบก็ตามเขาก็ไม่ยอมรับครับจนกระทั่งในช่วงเวลาสุดท้ายของเฮียจ็อบส์แกนะครับที่เฮียแกเนี่ยได้เป็นมะเร็งที่ตับอ่อนแล้วก็นอนแห้งอยู่บนเตียงนะฮะลูกสาวคนนี้นะครับก็มาเยี่ยมเขาและก่อนที่เธอจะกลับเนี่ยเธอก็ได้โอบกอดคุณพ่อด้วยความรักและความเอ็นดูครับเมื่อกอดเสร็จเธอก็จะเดินทางกลับบ้านแต่ทันทีที่เธอหันหลังเท่านั้นแหละฮะเฮียจ็อบก็แบบเรียกให้แกหยุดแล้วก็บอกว่า กลิ่นแกนี่เหม็นเหมือนกับห้องส้วมเลยนะดูจะใจโหดใจดำไปขนาดไหน โอเคก่อนที่เราจะดราม่ากันซะจนอื่นนะฮะเรามาพักกันด้วยเรื่องแบบเบาๆสมองกันหน่อยดีกว่ากับอันดับ3ครับ Apple กับความล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่าหลายๆคนคงอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าทางบริษัท Apple เนี่ยเขาก็เคยมีคอนโซลเกมเป็นของตัวเองด้วยนะ คือในช่วงยุค 90 นะครับที่ PlayStation เนี่ยกำลังมาแรงเลย Apple นะครับก็ได้ออกแบบเครื่องเกมมาของตัวเองด้วยในปี 1995 ครับโดยใช้ชื่อว่า Apple Pippins มันก็เป็นเครื่องเกมที่เรียกว่าหน้าตาดูดีเลยทีเดียวนะออกแบบนี่คือเข้ากับแฟชั่นยุคนั้นได้เลยมีจอยสติ๊กที่หน้าตาเหมือนกับบูมเมอแรงนะครับแล้วก็มันยังสามารถรองรับคีย์บอร์ดกับเมาส์ได้อีกเครื่องคอนโซลนี้นะครับมันก็ขับเคลื่อนด้วยระบบ Macintosh ครับแล้วก็มีโมเด็มเนี่ยเอามาต่ออินเทอร์เน็ตได้ด้วยนอกจากนั้นแล้วนะครับทาง Apple เนี่ยก็ยังได้ไปทาบทามให้บริษัทของเล่นชื่อดังจากญี่ปุ่นอย่างบันไดเนี่ยมาช่วยในการทำการโปรโมทแล้วก็ทำการขายในอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยครับเรียกได้ว่าแบบถลกขนหน้าแข้งกันมาลงทุนกันเลยทีเดียวล่ะฟังดูแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะเป็นอะไรที่ perfect ไปทุกอย่างเลยใช่ไหมครับแต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับโปรเจกต์นี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำของ Apple ครั้งใหญ่เลยทีเดียวเพราะว่าข้อเสียอย่างหนึ่งของบริษัทนี้นะครับก็คือทุกอย่างที่เขาได้ผลิตออกมาเนี่ยมันแพงด้วยราคาเครื่องเกมยุคนั้นที่ปาไปกว่า 20,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับบวกกับในเครื่องเองเนี่ยก็มีตัวเกมให้เล่นอย่างเพียงน้อยนิดเพียงแค่แบบประมาณ 25 เกมเท่านั้นเองว่ากันว่าหลายๆคนเนี่ยถึงกับออกมาบ่นว่าถึงแม้มันจะต่ออินเทอร์เน็ตได้จากเครื่องเกมนะแต่มันก็ไม่ใช่อินเทอร์เน็ตที่รวดเร็วอะไรขนาดนั้นหรอกเอาง่ายๆก็คือมาตรฐานมันเนี่ยไม่ผ่านผู้ใช้ฮะ Apple นะครับก็เลยต้องจัดการเก็บโปรเจกต์ Apple Pippin เนี่ยลงกรุไปแต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนอยากจะซื้อเจ้าเครื่องเกมนี้มาเล่นนะครับก็รู้สึกว่าจะหาได้ทาง eBay นะซึ่งราคามันก็จะไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่ก็พอๆกับยุคนั้นแหละแพงกว่าประมาณ 2-3 พันบาทเองนอกจากเรื่องเครื่องเกมแล้วนะครับ Apple เนี่ยก็ยังเคยมาเอาดีทางด้านแฟชั่นด้วยนะฮะกับอันดับ 2 Apple กับแฟชั่นเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะไม่เคยนึกถึงเลยนะครับว่าบริษัทเทคโนโลยีอย่าง Apple นี้เนี่ยเขาเคยทำเสื้อผ้าเป็นของตัวเองด้วยนะ ย้อนกลับไปในปี 1986 นะครับช่วงเวลานั้นเนี่ย Apple เขาได้ออกคอลเลกชันมาเป็นเสื้อผ้าของตัวเองมา1เซตครับซึ่งก็เป็นเสื้อผ้าที่ดูมีหน้าตาช่างแตกต่างกับความเป็น Apple ในปัจจุบันเสียเหลือเกิน คือมันจะเป็นเสื้อผ้าหลากสีที่ได้สกรีนคำว่า Apple ลงไปครับ ด้วยความที่ว่าสมัยก่อนตอนนั้นเนี่ยโลโก้ของ Apple เนี่ยมันยังเป็นสีรุ้งกันอยู่เลย แต่ถ้าว่าหน้าตาของเสื้อผ้านี้เนี่ยเอาจริง ๆ บางตัวประตูน้ำมันยังดูสวยกว่าเลย นั่นเองครับก็เลยทำให้ทาง Apple นี้เนี่ยต้องเก็บโปรเจกต์นี้เข้ากรุไปในเวลาอีกไม่นาน ก็เป็นเรื่องน่าคิดนะฮะถ้าหากว่า Apple Fashion มันยังอยู่ถึงทุกวันนี้แล้วก็ Steve Jobs เนี่ยเขาจะใส่เสื้อคอเต่าสีดำมานำเสนอผลิตภัณฑ์บนงานเขาอยู่อีกหรือไม่ อาจจะเป็นแบบรุ้งทั้งเวทีเลยก็ได้นะฮะ แต่เขาคงไม่ทำหรอกอ๋อและเพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่านอกจาก Steve Jobs แล้วเนี่ยโจนาธานไอฟ์ผู้ที่เป็นรองประธานอาวุโสฝ่ายการออกแบบของ Apple นี้เนี่ยนะครับเขาก็ยังได้พยายามทำตาม Steve Jobs ด้วยครับ คือการใส่เสื้อทีเชิ้ตตัวเดิมขึ้นมาเวลา present ผลงานเริ่มตั้งแต่ปี 2000 เลยฮะ แล้วก็มาถึงเรื่องสุดท้ายกันครับ หากใครเห็นว่าคลิปที่แอดทำนี้สนุกนะครับ ก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นฟังด้วยนะ และอันดับหนึ่ง Steve Jobs ได้เคยจารกรรมครั้งใหญ่ที่บริษัทซีล็อกฮะ การจารกรรมครั้งนี้นะครับก็ไม่ใช่การกระโดดเข้าไปขโมยของอะไรเหมือนหนังสายลับนะ มันจะเป็นแบบเนิบๆไปอะฮะ แต่ก็ได้สร้างความเจ็บปวดให้กับบริษัทซีล็อกนี้ไว้อย่างมากเลยซีล็อกนะครับก็เป็นบริษัทถ่ายเอกสารชั้นนำซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ เพราะบางคนนี่ก็ได้เรียกชื่อมันแทนการถ่ายเอกสารไปแล้ว แต่นอกจากการถ่ายเอกสารนี้นะครับ ยังเป็นบริษัทที่ได้เริ่มทำการวิจัยในด้านดิจิตอลด้วยนะครับในช่วงยุคแรกเริ่มของคอมพิวเตอร์ ตอนนั้นเนี่ยทางบริษัทก็ได้พยายามทำคอมพิวเตอร์ที่มันจะสามารถใช้งานได้ครับ คือต้องอธิบายก่อนนะว่าในยุคนั้นเนี่ยพวกโปรแกรมต่างๆ เวลาเราจะใช้งานอะไรทีนะครับ เราก็จะต้องพิมพ์คำสั่งมันใส่เข้าไป ไม่ได้แบบเลื่อนเมาส์ไปคลิกอะไรง่ายๆขนาดนี้ ซึ่งถ้าใครจำโค้ดไม่ได้เนี่ยก็คือปวดหัวกันละนาวเลย ดังนั้นนะครับเขาก็เลยพยายามที่จะหากราฟิกอะไรที่แบบง่ายๆโง่ๆเป็นกราฟิกแทนตัวอักษรครับ ที่จะให้คนทึ่มๆระดับแอดเนี่ยก็ยังใช้ได้ ซึ่งเขาก็ได้พัฒนาขึ้นมาขั้นหนึ่งแล้วนะครับ แต่มันก็ยังมีความที่ว่ายังไม่หวือหวาพอครับ เขาก็เลยยังเก็บเป็นความลับระหว่างทีมวิจัยอยู่คือซีล็อกเนี่ยเขาจะมีแบบศูนย์วิจัยอะไรเป็นของตัวเองด้วยนะ ในเวลาเดียวกันครับ Apple นี้เนี่ยก็เริ่มเป็นบริษัทที่แบบเติบโตรุ่งเรืองขึ้นมาละ ทาง Xerox เองครับก็เลยสนใจอยากที่จะร่วมลงทุนกับ Apple ด้วย ในตอนนั้นนะครับเขาก็เลยได้ไปติดต่อกับเฮียจ็อบส์ซึ่งเฮียเองเนี่ยก็แอบแบบกรี๊ดอยู่ในใจดีใจอยู่เล็กๆนะด้วยความที่ว่ามีบริษัทใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจะมาร่วมลงทุนด้วย แต่ทว่าก็ต้องวางมาดหน่อยหนึ่งครับ คือก็บอกกับทาง Xerox ไปว่า จะยอมให้ทาง Xerox เนี่ยมาร่วมลงทุนด้วยนะ แต่ว่าทาง Xerox เองเนี่ยต้องยอมให้เขาเข้าไปดูการทำงานวิจัยของบริษัทก่อน คือเอาตังมาให้และยังต้องเอาเทคโนโลยีมาประเคนให้ด้วย ซึ่งทาง Xerox เองครับเขาก็ยอม แต่ว่าใน Xerox เองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าทุกคนนะครับจะเห็นด้วยกับการที่อยากจะโชว์อะไรทุกอย่างให้กับคนภายนอกได้เห็นอยู่ ตอนที่เฮียจ็อบส์แล้วก็ทีมงานได้เข้าไปดูในทางศูนย์วิจัยของ Xerox นะครับเขาก็โชว์มันแบบกักๆอ่ะคือพูดไม่หมด แต่เหมือนกับว่าเฮียจ็อบส์นะครับเขาจะมีเรดาร์ในการจับผิดครับว่าทาง Xerox เนี่ยกัก ก็เลยโทรไปทางสำนักงานใหญ่ซีล็อกเลยบอกว่าไอ้คนที่พวกเองให้มานำเสนอข้านะมันตอแหลไม่ได้เอาอะไรมาโชว์หมด ทางซีล็อกก็แบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวจะจัดการนำเสนอให้ใหม่เลย ดังนั้นนะครับทางซีล็อกเนี่ยก็เลยยอมเผยไตทั้งหมดที่ตัวเองได้วิจัยออกมาให้แบบจ็อบส์เห็น และในวันนั้นนะครับ Steve Jobs เนี่ยก็ได้เห็น Graphic User Interface ที่แบบถึงกับทำให้เขาตาวาวกันเลยทีเดียว และต่อมาไม่นานนะครับเขาก็เอามันมาพัฒนาในคอมพิวเตอร์ของเขาครับทำให้เครื่อง Mac นะฮะมี interface ที่แบบว่าสามารถใช้งานได้ง่ายในยุคนั้น นอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังมีอุปกรณ์อีกอุปกรณ์หนึ่งซึ่ง Steve Jobs เนี่ยเห็นว่ามันดี นั่นก็คือเมาส์ครับซึ่งตอนแรกที่เขาได้เห็นมันในซีล็อกเนี่ยมันจะเป็นเมาส์แบบ 3 ปุ่มนะฮะแล้วราคาการผลิตมันเนี่ยมันก็สูงไปถึงชิ้นละ 300 ดอลลาร์เลยทีเดียว คือถ้าตีเป็นตัวเลขกลมๆ แล้วก็จะประมาณ 30,000 บาทไทยอะฮะเป็นราคาที่คนสมัยนั้นเนี่ยไม่น่าจะซื้อไหวได้ แต่หลังจากที่เฮียจ็อบส์นะครับได้ไปเห็นสิ่งนี้มาแล้ว เขาก็นำมันมาพัฒนาครับจนกระทั่งกลายเป็นเมาส์ของ Apple ที่ได้มีราคาถูกลงกว่าเดิมมากเลย ไอการกระทำทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับมันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยมองว่า Steve Jobs นะครับเป็นเหมือนกับหัวขโมย ซึ่งส่วนตัวแล้วเฮียจ็อบส์เองเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่า Xerox เนี่ยไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาวิจัยขึ้นมาสักเท่าไหร่ มีอะไรดีแต่ไม่เอามาใช้เขาแค่เอามาแบบช่วยผลิตขึ้นมาแค่นั้นเอง ก็ไม่รู้ว่าโลกนี้เวรกรรมมันจะมีจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าในเวลาต่อมาเนี่ยเรื่องราวที่คล้ายๆกันก็ได้เกิดขึ้นกับ Steve Jobs ครับ คือระหว่างที่คอมพิวเตอร์ Apple นะครับกำลังจะพัฒนา interface ขึ้นมาใหม่เนี่ยแหละ ก็ไปทาบทามมาให้ทางเฮียบิลเกตจาก Microsoft เนี่ยมาช่วยออกแบบ ซึ่งต่อมาเฮียบิลเกตก็เห็นว่าไอเดียนี้เนี่ยมันเจ๋งมากเลย ก็เลยจัดการมาทำเป็นแบบ Windows เลยของตัวเองเลยเฮียจ็อบส์ก็เลยแบบถึงกับงึดไปเลยทีเดียว แต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับก็ไม่ใช่ว่า 2 คนนี้เขาจะเป็นศัตรูตลอดกาลนะ ในช่วงยุค 90 ที่ Microsoft เนี่ยแทบที่จะเขี่ย Apple ออกจากตลาดไปให้ล้มละลายไปเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นทาง Microsoft เองอีกเนี่ยแหละครับที่ได้ยื่นมือเข้ามาช่วย Apple โดยมอบเงินทุนต่อชีวิตให้กับพวกเขาครับ แต่ว่าเหตุผลครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะมีเบื้องหลังอะไรแอบแฝงอยู่นะ คือมันจะเป็นเหตุผลเรื่องกฎหมายครับ คือทาง Microsoft เนี่ยเขากลัวว่าอาจจะถูกฟ้องว่าเป็นผู้ที่ผูกขาดทางการตลาดอย่างเดียว ก็เลยต้องไปช่วย Apple มาให้แบบมีคู่แข่งมา balance กันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็อาจจะเป็นจริงนะ เพราะว่าหลังจากที่เขาได้ช่วย Apple ไปไม่กี่เดือนเนี่ย ทาง Microsoft ก็โดนฟ้องครับ แต่ก็ได้รอดมาได้ด้วยเหตุผลที่เขาไปช่วย Apple มาเนี่ยแหละ เอาเป็นว่ามันก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์อะไรพวกนี้นะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็เลยทำให้ Apple นี้เนี่ย ปัจจุบันได้มีทรัพย์สินแบบเยอะมาก เรียกว่าแบบเยอะกว่าการคลังของสหรัฐอเมริกามากถึงประมาณ 4 เท่าเลยมั้งฮะ ก็นะ ถ้าใครมี fan art อะไรน่ารักก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย